นิทานเรื่อง บ่วงกรรมแห่งคนเจ้าชู้ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ มีชายหนุ่มชื่อว่าคง ผู้ซึ่งหน้าตาดี และมีเสน่ห์ล้นเหลือ เขามักจะพูดจาหวาน และใช้เสน่ห์ของตนหลอกลวงผู้หญิงสาวหลายคนในหมู่บ้าน เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง คงไม่สนใจใครนอกจากตนเอง เขาชอบให้ผู้หญิงสาวหลงรัก และไม่เคยจริงใจกับใคร คงมีชื่อเสียงในทางเจ้าชู้และสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้หญิงสาวหลายต่อหลายคน เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อคงหลอกลวงหญิงสาวชื่อแก้ว สัญญากับแก้วว่าจะแต่งงานกับเธอ แต่เมื่อแก้วตั้งครรภ์คงกลับหนีหายไปโดยไม่รับผิดชอบ ทำให้แก้วและครอบครัวตกทุกข์ได้ยาก มีความเศร้าโศกเสียใจ ชาวบ้านต่างพากันโกรธแค้นคง และเริ่มไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไป คงยังคงทำพฤติกรรมเดิมๆ เขาไปหลอกผู้หญิงสาวอีกคนหนึ่งชื่อแพร โดยพูดจาให้เธอเชื่อว่าจะแต่งงานกับเธอและสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ในที่สุดก็ทิ้งแพรไปอีก เมื่อเธอเริ่มมีหนี้สิน เพราะเชื่อคำพูดของเขา ชาวบ้านเริ่มเห็นถึงความไม่ซื่อสัตย์ของคง และพากันหันหลังให้เขา ไม่นานนัก ชีวิตของเขาก็เริ่มพบกับความยุ่งยาก เขาเริ่มประสบปัญหาเงินทองหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ทุกครั้งที่คิดจะหาประโยชน์จากคนอื่น เงินนั้นก็จะกลับใช้ไปกับสิ่งที่ไม่เป็นผลดี เกิดความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างต่อเนื่อง และทุกคนที่เคยเป็นเพื่อน หรือหญิงสาวที่เขาเคยหลอกลวงต่างไม่ยอมช่วยเหลือเขาอีกต่อไป คงยังไม่สำนึก และคิดว่าชีวิตตนเองยังคงดีอยู่ แต่ในวันหนึ่ง เขาได้พบกับหญิงสาวชื่อมาลี ที่มีเสน่ห์มากมายในหมู่บ้าน และเขาตกหลุมรักเธอทันที แต่ครั้งนี้ คงกลับถูกหลอกลวงโดยมาลี มาลีหลอกเขา ว่าจะรักและอยู่ด้วยกัน คงจึงทุ่มเทและทุ่มสมบัติทั้งหมด และทำทุกอย่างเพื่อมาลี แต่ในที่สุด เธอก็หายตัวไปพร้อมกับทรัพย์สินของคงทั้งหมด เหลือเพียงคงผู้ถูกทอดทิ้ง ให้อยู่ในความทุกข์ยาก ในที่สุดคงก็สำนึกได้ว่า การที่เขาเคยทำร้ายและหลอกลวงผู้อื่นไว้มากมาย กรรมได้ตามสนองตัวเขาเองแล้ว เขาตระหนักถึงบาปและการกระทำที่ผ่านมาว่าทำลายชีวิตคนอื่นไปมากมายแค่ไหน นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ การหลอกลวงและการไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ในชีวิตของตนเอง กรรมที่ก่อไว้อาจย้อนกลับมาส่งผลในวันที่เราคาดไม่ถึง การซื่อสัตย์และจริงใจเป็นหนทางที่นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต